สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้จะให้ความรู้ในเรื่องของขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ นี่คือขลุ่ยรีคอร์เดอร์ที่ ถือว่าเป็นขลุ่ยสากล แล้วก็มีนานเป็นร้อยๆปีเลยนะครับ คนไทยหรือครูตามโรงเรียนต่างๆ มักจะใช้รีคอร์เดอร์เพราะว่าหนึ่ง ด้วยความเป็นสากล เสียงเขาถูกสร้างเขาถูกเซตมาเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยค่อนข้างจะมีมาตรฐานกว่าขลุ่ยไทยนะครับ อันนี้ในส่วนของขลุ่ยไทยเองเนี่ยเราก็ต้องแยกเป็นสองประเภทนะครับขลุ่ยที่ทำโดยคนไทยแต่ทำเป็นเสียงระบบสากล กับขลุ่ยที่เป็นเสียงไทย ฉะนั้นถ้าขลุ่ยที่เป็นเสียงไทยเนี่ยมันก็ไม่ตรงรีคอร์เดอร์อยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าขลุ่ยที่เป็นแบบเสียงสากลโอเค มันอาจจะตรงสากล แต่ว่ามาตรฐานของช่างแต่ละช่างก็ไม่เคยมีมาตรฐาน ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับทำตามความรู้เดิมคือการลอกแบบกันต่อๆกันไปนะครับ ไม่รู้ซึ้งถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ไม่รู้แนวทางแก้ปัญหา วันนี้ผมจะนำเสนอว่า Recorder กับผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ทำออกมานานแล้วล่ะ นั่นคือ วีคอร์เดอร์ เห็นไหมครับ Recorder กับ วีคอร์เดอร์ Recorder เป็นของฝรั่ง V วสุ วีคอร์เดอร์ ถามว่าสิ่งที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดก็คือ โครงสร้างของ Recorder เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าดูนะครับ เขาใช้วิธีการบีบเสียงนะครับ บีบรูให้รูตีบลงนะครับ เพื่อจะกดเสียงเพื่อลดระยะความยาวของเหลาขลุ่ยนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นท่อธรรมชาติคือท่อกลมหมด นะครับ และเซตด้วยระบบอินโน นี่คือข้อแตกต่างอันที่หนึ่งนะครับ ถามว่ามีผลอย่างไร มีผลก็คือเสียงอันนี้จะอิ่มกว่า เป่าง่ายกว่า ตรงกว่า ดังกว่า เพราะมันเป็นระบบธรรมชาติ ไม่มีการค่าเบี่ยงเบนของการบีบปลายท่อให้มันเล็กลงนะครับ อันที่สองระบบนิ้วของ Recorder เป็นระบบนิ้วขลุ่ยที่เราใช้กันอยู่ในประเทศเรา นะครับ สมมุติว่า Recorder เนี่ย โดเรามักจะจับกันอย่างนี้แบบแซกโซโฟน แต่ถ้าเป็นขลุ่ยไทยเราต้องจับเปิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ถ้าเราไปเล่น Recorder เนี่ยแล้วไปใช้นิ้วอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปใช้กับ Recorder เราไปใช้นิ้วอย่างนี้ก็ไม่ได้ ฉะนั้นที่ผมทำขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองความต้องการของคนไทยนะครับ ให้ได้เสียงที่ต้องการให้ตรง แล้วก็มีมาตรฐานการจับขลุ่ย แต่สิ่งที่เราจะรักษาเอาไว้ก็คือปากเป่า นะครับ ตัว mouthpiece ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของปากนกหวีดเหมือนกัน เสียงถ้าเป่าธรรมดาก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าวิธีการเซตระบบจะต่างกันนะฮะ จะเห็นว่ารูก็ไม่ตรงกัน อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสร้างก็คือว่าต่อไปเนี่ยในวงการศึกษาของไทยเนี่ย ถ้าเราให้นักดนตรีไทยเนี่ยที่เอาง่ายๆเนี่ยมาเป่า Recorder แทน Recorder มาตรฐานของดนตรีไทยจะมีพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ระบบนิ้วจะมั่นคงขึ้นเยอะ ระบบเสียงจะเป่าง่ายขึ้นเยอะ อ่ะ ง่ายอย่างไรผมยกตัวอย่างก่อนนะครับ ซอลลาทีโด นะครับ ผมเป่า Recorder ก่อนนะครับ เห็นไหมโดใช้นิ้วแบบนี้อันนี้ถ้าเป่าแบบ วีคอร์เดอร์ เปิดรูนี้เห็นไหม อันนี้เรามาดูทีละทีละเราก็แล้วกันนะครับผมเล่น octave แรกและ octave สองสลับกัน ถ้าเรา control ลมยิ่งไม่ได้ยิ่งเป่ายากใหญ่เลยอันนี้เรากลับมาดูที่ วีคอร์เดอร์บ้างนะครับ เห็นไหมซอลลาทีโดทีลาซอนเรามาดูของ รีคอร์เดอร์ เป่ายากและเป่าไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ระบบนี้ที่แตกต่างกันด้วยแต่คนไทยนะครับส่วนใหญ่แล้วเวลายึด มีครูดนตรีไทยหลายคนก็สอนผิดผมทักไปก็อายก็เขินนะครับคือสอนมั่วกันไปหมดนะครับมาตรฐานของความเป็นดนตรีต้องมีต้องศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะไปสอนเด็กนะครับบางทีขลุ่ยเพี้ยนก็ยังไม่รู้เลยว่าขลุ่ยเพี้ยนบางทีเป่าข้ามสเกลภาพข้ามสำเนียงก็ยังไม่รู้เลยบางทีใช้นิ้วเพี้ยนนิ้วผิดก็ยังไม่รู้เลยอันนี้เราต้องช่วยกันพัฒนานะครับให้มาตรฐานของการเล่นขลุ่ยของคนไทยเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับถ้าเป่าง่ายๆเนี่ยเสียงก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นะฮะ คือถ้าลักษณะอย่างนี้ถ้าเราไปเป่ากับรีคอร์เดอร์เนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะเด็กด้วยยิ่งเป่ายากใหญ่เลยนะครับ เนื่องจากอาจจะด้วยของการใช้ระบบนิ้วที่แตกต่างนะครับแล้วเรื่องการ control เสียงที่ยากขึ้น แต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้คือ intonation นะครับก็มีหมอบางคนนะครับเป็นหมอก็อย่าคิดว่าฉลาดนะครับก็ทำเป็นมาแซวนะครับ หมออะไรสัก ผมไม่ผมไม่ได้เป็นหมอฮะจะเรียกเป็นหมอก็ไม่ได้น่าจะเรียกเป็นหมามากกว่านะครับไปแซวเป็นอีโนอีโนอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมเช็คคู่ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือมาตรฐานเสียงต้องมี เรามาดูที่ recorder ที่มีขลุ่ยสากลบ้างนะครับ ก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันตรงแต่เสียงออกยากมากนะครับฉะนั้นถ้าเรากลับมาคิดว่าถ้าเราจะฝึก รีคอร์เดอร์เราเป่า วีคอร์เดอร์ง่ายกว่า แล้ว วีคอร์เดอร์เนี่ยออกแบบโดยคนไทย นิ้วคนไทย เสียงดีกว่าแน่นอน มาตรฐานกว่าแน่นอนนะครับ ถ้าหมอไม่รู้เรื่องนะครับ หมอก็อยู่เฉยๆนะครับ เก็บปากไว้นะครับ มีหมอมีหมอหลายคนนะที่อยู่ในวงการขลุ่ยอะนะครับ พวกหมอที่ยังไม่มีความรู้แล้วก็คิดว่าตัวเองรู้แล้วก็บ้าเยินยอ อันนี้ผมก็เอามาอีกนิดนึงนะครับ เป็น วีคอร์เดอร์วาซูเห็นไหมฮะ นอกจากเป็น วีคอร์เดอร์แล้วยังสามารถเป็นวาซูได้ด้วยมีสองคีย์ นี่ถ้าเกิดผมเล่นกับ กับ วีคอร์เดอร์ปกตินะฮะ เสียงก็จะเป็นเหมือนกัน จะเห็นว่าอันนี้เริ่มอิ่มขึ้นนะฮะท่อใหญ่กว่าอันนี้เป็นคีย์ C อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคีย์ B flat เห็นไหมสามารถเล่นเป็นวาซูก็ได้นะครับนะครับวันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับเอาความจริงมาให้ทุกคนได้รู้ เปิดหูเปิดตาให้สว่างให้เห็นว่าเราทำอะไรมีมากขึ้นนะครับแล้วการที่ทำผลิตภัณฑ์อะไรมากขึ้นก็เป็นธรรมดาที่หลายคนที่เสียผลประโยชน์ไม่พอใจก็จะใส่ร้ายกันไปต่างๆนานานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พิจารณาว่าใครพูดอะไรอย่างไรอย่าไปเชื่อครับต้องฟังต้องพิสูจน์ต้องดูนะครับโอเคนะครับใครสงสัยหรืออยากได้ วีคอร์เดอร์วาซูหรือ วีคอร์เดอร์ปกติติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ